สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนมาม่านะครับผมกับปาล์มนะครับวันนี้นะครับปาล์มวันนี้ปาล์มจะชวนทุกคนมากินยำมาม่านะครับผมมียำมาม่ากับหมูกรอบเชียงฮายนะครับเป็นหมูทอดนะครับนี่เลยครับทุกคนคำโตๆเลยนะครับแล้วก็มีหมูยอด้วยนะครับงั้นเรามากินกันเลยนะครับทุกคน
เซียนมาม่า
โอเค ตอนนี้หิวแล้วครับทุกคนเห็นข้างหน้าเนี่ยกลิ่นยำนี่เตะจมูกนะครับหอมมากเลยครับ อืม เป็นไงบ้างครับ จัดหนักเลยครับวันนี้อลังมากครับ มื้อนี้แซ่บแน่นอนทุกคน <laughs> ขอประเดิมมาม่าก่อนทุกคน นี่เป็นไงบ้างครับทุกคน โอ้ อืม อร่อยมาก ขอคลุกกับน้ำยำนิดนึงนะครับทุกคนจะได้แบบมีรสชาตินะฮะ อืม มีผักต่างๆนะครับทุกคน เริ่มเลยเริ่มเลย อืม อืม ออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนะครับ หมูยอคำโตมาก อืม นี่ครับดูเส้นครับทุกคน หมูทอดครับ อืม กินหมูทอดบ้างครับทุกคน นี่ครับ เป็นหมูทอดเจียงฮายนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นหมูทอดมาก็คือกินกับยำนะครับทุกคน ปกติก็จะกินกับข้าวเหนียวกันนะทุกคน เดี๋ยวปาล์มจะลองเอามากินกับยำดูนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ อืม เข้าท่าทุกคน เข้าท่านะ อร่อยครับ อืม หมูทอดครับ อืม อร่อยมาก กัดเลยดีกว่า <laughs> อืม มีความแซ่บนิดๆนะครับทุกคน อยากได้ไส้กรอกกับหมูสับบ้างเลยอ่ะ พวกยำอ่ะชอบมาก ยิ่งมีไส้กรอกหมูสับแล้วก็หมูยอเนี่ย อย่างนี้เลยครับ ชอบมาก ส่วนตัวชอบมาก อร่อย อร่อยมากครับทุกคน แอบอยากได้กุ้งมาใส่ด้วย <laughs> ถ้ามีโอกาสได้ทำเมนูยำอีกก็เดี๋ยวปาล์มจะทำมา อ่าให้ให้กิน อ่าเดี๋ยวปาล์มจะทำมากินให้ดูนะครับ อาจจะต่อไปอาจจะมีเป็น กุ้งก็ได้ครับทุกคน อาจจะมีเป็นกุ้งเป็นพวกอาหารทะเลอย่างเงี้ย อันนี้ชอบมากพวกยำยำทะเลอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวปาล์มจะทำมากินให้ดูนะครับทุกคน อืม เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน สูตรของปาล์มเป็นแบบ เป็นสูตรเผ็ดน้อยนะครับผมซึ่งใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดหรือว่าทานเผ็ดเยอะไม่ได้ก็สามารถทานได้นะครับ อันนี้แนะนำรสชาตินี้เลยจะออกแบบเปรี้ยวหวานมากกว่าเผ็ดนะครับ แต่ก็ยังคงความเผ็ด นิดนึง <laughs> ซึ่งส่วนตัวส่วนตัวก็ชอบรสนี้อยู่แล้วนะครับทุกคน อืม เหงื่อไหล <laughs> อันนี้ขนาดเผ็ดน้อยเนี่ยทุกคน ยังทำแบบให้แบบเหงื่อไหลได้อะทุกคนคิดดู <laughs> เผ็ดน้อยแต่ยังแซ่บนะครับ อืม ครับก็หมดไปแล้วนะครับกับสำหรับเมนูมื้อนี้นะครับทุกคนนะครับเป็นยำมาม่านะครับแล้วก็กินกับหมูยอแล้วก็หมูทอดเชียงฮายนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของปาล์มได้นะครับสำหรับวันนี้เซรามาขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Kick.